สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาพบกับพ่อกับเพียงกับป๊าป๊ากับมามา
<coughs> ฮัลโหล ครับ
ไม่มีขึ้น
ไม่ ไม่ขึ้นเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีเลือก
โอเคมันกลายเป็นตัวสองแล้วค่ะกด พอกดกลายเป็นตัวสองแล้ว
จริงเหรออ่ะ
อาหายไปแล้ว
นี่ไงกดเข้ามา ใครกดเข้ามาเลย
เฮ้ยมามาให้พ่อเป็นตัวสองนะอย่า
อะไร
นี่ไงกดเข้ามาสิลูก
ลืม ให้มาเป็นตัวสอง
โอ้ย แค่เพียงเวลาพูดตกใจหมดเลย
เขากดทุกอย่างที่ใครพูด
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เห็นได้เลย
กดตรงนี้
กับรายการ
แล้วอ่ะ
กดแล้ว
ไม่ใช่โอ้โหสอนสามรอบแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้ก็กดนี้แล้ว
กดสองมุมนี้หยุดหยุด นี่กดสองปุ่มนี้นะ
อ๋อจะไม่ได้ใช่ไหมแต่ตรงนี้นะอย่าลืม
มาโหลดหมดทุกอันนั่นแหละ
มามาอย่าลืมนะตรงไหนตรงนี้นะ
ทุย อามา
มาไม่อยากคุยด้วยละ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการ ตีท้ายครัวไม่ใช่
เขากำลังฆ่าตัว
สวัสดีครับผมป๊าป๊าครับเป็นตัวหนึ่ง ใครตัวสองอะ
พอ
ใครใครตัวสอง พอตัวสองใครตัวสาม
พอ
เขา
พร้อมแล้วกด เอ เอกดสามเลยจ้ะ
มามากดเอ
อ๋อพอมีหนวดด้วยอ่ะ
พ่อแก่เหรอ
ไปถึงไหนกันแล้วแล้วพวกเราอ่ะ
เราทำอันนี้
พ่อ
อ๋อนี่ไงด่านห้ายัง
คือมามาหนังมามา
ทำไมหมาเดินไม่ได้อะ
ด่านห้านี่
มามาเดินออกมาดิ
ทำไมหมาม้าใช้
<coughs>
ใช้อันนี้ไม่ได้เหรอ
อะไร
ใช่เลย
ไม่ได้หรอ
อืม
มาก็เดินอยู่ไง
ใช่ใช้อันนี้ไงไม่ได้ใช้อันนี้ใช้อันนี้ได้
เหรอ เทปูน ทำอะไรเนี่ยเราเคยเล่นยังอันเนี้ยเอ้ยเราเรา
อันเนี้ยนะ อันเนี้ย
อันนี้บันด่านแรกนี่
เคยผ่านไปแล้วนี่ ไม่ไม่ตอนนั้นคือเราเล่นแบบแคมแคมเปญเฉยๆ
อันนี้เราเล่น
เอาปูนไปค่ะ
แบบอื่น
ทำมึงเล่นไงวะเนี่ย
ก็หยิบปูนไง
หยิบปูนไปก่อน
ฮิ
เวลาเริ่มแล้วเนอะ
แล้วยังไง
อันนี้ปูพื้น
อย่าปิดประตู
ปูพื้นทางเข้า
เอาปูนไปไว้ไหนเนี่ยอันนี้เท
ก็เทใส่ถังสิ อ่ะผมเป็นหัวหน้าปูพื้นทางเข้า
มามาจะเดินไปไหนอ่ะ
living room ทาสีแล้วก็ปูพื้น
เอาปูนมาเก็บ
เอาปูนมาเก็บมามาเอาปูนมาเก็บ
kitchen ทาสีส้ม
ไปผสมปูนก่อน
ผสมยังอ่ะ
ยัง
เอามานี่ดิวางดิ เทไปดิ
เอา
เขาทำอะไรอ่ะ
เอาไปฉาบ
ก็เอาแบบไปตัวขยะ
ฉาบฉาบฉาบ
มันต้องรื้อก่อนใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ฉาบฉาบอันล่างดิ
ใช่
เอาแล้วพอ ทำไมไม่บอก
โอเคเดี๋ยวพิมพ์ทาก่อนนะ พอหลบไปเร็วๆได้ไหมอ่ะ พอจะเดินลืม
เอ๊ะทำไมผมเดินข้ามได้ เหลืออันเดียวอ่ะเนี่ย
ใครจะเอาออกมา
ออกเลยเอาเลย
ไป เร็วรีบรื้อพื้น
อ๋อปูหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่ะใครปูพื้นไม้ให้หน่อย นี่ใครเอาสีส้มไปทาสิ ในห้องเนี้ย นี่
โอ้ยใครอะ
ใครทาสีคนนึงได้ไหมเมื่อก่อนเพียงทาสีไม่ใช่เหรอตรงนี้
เออโอเคได้
เพียงทาสีห้องครัวเนี่ย <coughs> อ่ะพอปูพื้นเลย ป้าช่วยมามาลื้อก่อน
เปิด อย่าบังได้ไหมมาหมา เดี๋ยวขยับที่บาบาตรงนี้ก่อน
เออจะได้ไม่ขวางเขา
อ้าวทำไมวางไม่ได้อ่ะ
กดทีเดียวไม่ได้กดแช่
ปูนนี้ไม่ใช้แล้วเนาะ
เอายังไม่ได้เอา
เออ
จะมีคนเดินไปไหนอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยใครทำประตูหลุด
ลบไป ก็ได้เดินทางนี้ก็เดิน
อ่ะพี่พอรีบปูเลย
เออจะมีคนเดินยัง
เดินอยู่เดินอยู่โอเค
ให้เขาปูเขาให้เขาทำเอง
ไม่เดินละไม่เดินละ
ไม่เดินแล้วใช่ไหม
อ่ะเพียงจะทาสีเหรอ
รอมากลับก่อน
โอเคแป๊บนึงนะ
ทาสีห้องนั้น
อาจจะเพียงอภิพอไป
ขอ มามาช่วย รื้อผนัง
ทำอะไรทำอะไร นี่ไงกำลังรื้อ
เออใครเอาไม้ออกไปไหนอะไม้อยู่ นี่
เอาเอาเอา
มามารื้อตรงนี้ยัง
แล้วว่าขึ้นไปช่วยลือนะ
ยังเลย
รื้อตรงนี้ยังยังไม่เลย
ยัง มามายังไม่ได้รื้อ
มามาช่วยรื้อทุกอันเลยได้ไหมเนี่ย
ก็ยังไม่ ก็มามายังทำไม่เสร็จอะค่ะ
เพราะตรงนี้มีคนมาเยอะ
ค่ะ กำลังทำให้ค่ะ
โอ้ย
เวลาใกล้หมดแล้วนะ
ทำไง
เอาเอา
รื้อให้หมดนะ
หมุน หมุนหมุนมุมกล้องไหมมาต้องขยับประตูนี้วะ
โอ้ยหลบหลบเลยหลบหลบหลบ
เฮ้ยนี่
ไป
โอ้ยพอ
อ่ะรื้อให้ละเพียง
เอามา
ทาเลยเพียง เอาถังสีไว้ทาเสร็จแล้วอ่ะ
เพียงทาหมดแล้วเนาะ
ทาเสร็จยังอ่ะ
หานี่หรือยัง
รื้อแล้วค่ะ
ทาเลย เหลือผนังขั้นหนึ่งยังไม่ทาคันไหน
สองอันด้านล่าง
เอาหมดเวลา นั่นไงเพียงทาไม่เสร็จ อ่ะเพียงมีหน้าที่ทาสีแล้วกันเนาะ
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่
สองดาว
เฮ้ยได้สองดาวได้ไงเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
ก็มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
สองดาวได้ไง
รื้อหมดตั้งแต่ลึก
แบบนี้ได้
เหรอ
อันนั้น
เขาทำดีๆนะ
เราเอาแบบ แบบลึก
ไปทุกคนเพียงทาสีนะ
แล้ว
จ้ะ
หรอ
พอ
นี่เข้าไปเลย
เทปูนก่อน
โอเคพอเป็นคนทาปูนใช่ไหม
เออพอทำปูนเลยเพียงทาสีลูกไป
เออเดี๋ยวนะ ลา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 
พอเราไป
แล้วพอ ผ่านรื้อพื้นนี้
ยังมีใครเดินเข้าออกอยู่ไหมเนี่ยถามหน่อย
มาม่า
อาจจะเป็นหมาหมา
เพียงทาให้ครบทุกด้านนะลูก
ว้าวหก
ไม่เป็นไรฟ้าจัดการให้
เออเดี๋ยวพอจะท้าแถวทางเดินแล้วนะ
โอ้ยต้องทำผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปก่อน อ่ะขอมาเข้าก่อนอ่ะพี่พอทา
เออเพียงเอาไปทิ้งลูก
โอเค
อ้าวพ่อไปหยิบขยะอะไรมาเนี่ย
โอ้ยหมาหมา
ทิ้งเลยลูกทิ้งเลย
หมาชอบมาชนเขาตลอดกับพ่อเลยตลอดทุกครั้งเลย
โน่น
เพียงทาสีต่อ เอา
โอเคสีส้มเสร็จแล้ว
ก็เอาก็หมาอ้อมไปทาง
หลบไปดิ
มันไปไม่ได้ค่ะ
อะไรไปไม่ได้
ก็เขาทาปูนอยู่ค่ะ
เออจะมีคนเข้าออกไหมเดี๋ยวพอจะทำ
เพียงทาสีเสร็จยัง
ทาเสร็จแล้ว
บ๊ายบายจะเข้ายัง
พอรื้อผนังต่ออะไรก็ได้
เออเพียงรื้อผนังมาเลย
พอเอาเลยทาเลย
ผนังด้านนี้มาหมารื้อไปแล้วด้านที่มองไม่เห็น
รอก่อนนะ
โอเคมาหมาเอาประตูออก
รอก่อน
แล้วก่อนนะเดี๋ยวพอรื้อพื้นก่อน
ก็ได้
เออเออดีมาก
มาหมาช่วยเปิดประตูด้วยโอเคไหม
อ่ะพอปูพื้นไม้สิ
จะได้เขาจะได้ทาสีได้โอเค
เดี๋ยวนะ เอาไปลูกผู้ทำด้านล่าง
อ่ะปูนะปูพื้นไม้
มาเปิดไม่เป็นไว้ให้ป้าเปิดปะ
เปิดอะไร
เปิดประตู
เปิดประตูด้านนั้น
โอ้ยลมเลยมา หนึ่งทิ้งของก่อน
อุ้ยจะหยิบมาทำไมหยิบผิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดก็กด A ธรรมดา เปิดเลยนะ
จะมีคนเข้าออกไหมตอนนี้
เอองั้นแหละ
จะมีไหมจะเดิน
โอเคมาหมามาหมาไปรื้อพื้นต่อ
ขอขอก่อนขอก่อนขอก่อน อ่ะพี่พอ
อย่างนี้เดี๋ยวประทานตรงนี้นะ
ทำอะไรเพียง
เออทาไปเลยทาเลยพอ
ปูนเสร็จแล้วเนาะเอาไปทิ้งก่อน
ฟางย้ายมา ตรงนี้ก่อน
พอทำเลยทำเลย
มามาลื้อต่อนะ
ค่ะ
จะมีคนเดินเข้าออกไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเขาแหละพอเราเข้า
เฮ้ย
พี่พอทำตรงนี้นะ
ก่อนนะ อย่าเพิ่งก็บอก
ก็เดินอ้อมได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะพี่พอทำเลย
โอเคเดี๋ยวเขาทาสี
โอ้ยโอ้ย
ผนังมามาก็รื้อต่อกัน
เดี๋ยวเราจะทาแล้วนะ หา อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพอจะเอาออกไปข้างนอกนะ
ขำเว้ย
ตักเดินเดิน
เป็นทาสีผนังใช่ไหม มาปูพื้นให้ละ
ได้ ทาสีผนัง
มามารื้อหมดแล้วนะ
มาม่าหลบไปมาม่าห้ามอยู่ขวางประตู
นี่นะ
เดี๋ยวมามาก็ขยับประตูก่อน
สีอยู่นี่นะ
มา
พอต้องปิดประตูก่อนพื้นอันสุดท้ายมันปูไม่ได้
มาม่าอย่าอย่าเพิ่งปิดพ่ออย่าเพิ่งปิด
ไม่ยัง โอ้ย
เอา
เขายังไม่ได้
คนปูได้แล้วนี่ไง เอาแล้วแม่งมีพรมกันไปคนอัน
เหลือแค่กำแพง ตอนนี้เหลือแค่กำแพงนะ
นี่เปิดกันไม่เป็นเลยเหรอประตูหลบไป เปิดงี้ เออไป
อ่ะเพียงเหลืออีกสองด้าน
เออเออต่อ
ด้านไหนด้านไหนทำให้เสร็จ
กำแพงนี่ถ่ายยัง
เสร็จยังทายัง
ผ่านแล้วไม่ใช่เหรอ
เสร็จยังหมดยัง
หมดแล้ว
นี่ล่ะ
เหลืออีกอันนึงนะ
มาม่า
แล้วอีกอันหนึ่ง
อันไหนล่ะ
ไปเสร็จแล้วไปออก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  เอาประตูใครทำหลุดวะเนี่ย เอาก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ใครทาสีอะไรไม่ครบเปล่าตรงนี้หรอ อะไรวะเนี่ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย สามดาวไหมเนี่ย
ถือทำแล้ว
เย่ผ่านแล้ว
คือสีกาพอ
เฮ้ยตัวใหม่โอ้โห
หมาตัวเบ้อเร่อเลย
โหสุดยอดเลยอ่ะ
หมาตัวเบ้อเร่อเลยอะใช่ไหม
ใช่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 ใช
พออยาก่เป็นไหมล่ะหมาตัวยักษ์ยักษ์
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs>
ตัวใหญ่มากนะหมาเหมือนมอนเตอร์เลยอะ
โอเคปิดตอนนี้ก่อนปิดตอนนี้ก่อน
ฮะ
สำหรับวันนี้ก็อย่า
อุ้ยเราลืมตั้งเลย สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่จะไม่เป็นกิจกรรม
เราก็เข้าลิฟต์ไปกันเลย
อย่าเพิ่งครับ
ดีกว่า
อย่าเพิ่งจะพูด
จบ
จะคุณ
เป็นคนหนีอย่างนั้นเนี่ย